สวัสดีค่ะ วันนี้ไปในเมืองก็เลยเห็นป้ายรถเมล์เขาทำดีมากเลยนะคะ เขาเพิ่งสร้างเสร็จค่ะ ช่วงหน้าร้อนนี่อากาศจะร้อนมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงกลางวันนี่อากาศร้อนประมาณ 30-40 องศานะคะ เขาก็มีห้องพักผู้โดยสารเป็นห้องแอร์ พอถึงช่วงหน้าหนาวนี้เขาก็ปรับเป็นห้องอุ่น มีลมอุ่นออกมานะคะ ก็สะดวกสบายมากเลยสำหรับคนที่เดินทางโดยรถประจำทางนะคะ ได้มีห้องแอร์นั่งรอรถประจำทาง ก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะร้อนนะคะ รัฐบาลเขาใส่ใจดูแลประชาชนเขาดีมากๆเลยนะคะ ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วมันดีอย่างนี้นี่เองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศรีวิวป้ายรถเมล์ในเกาหลีมาฝากเพื่อนๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ